หมาล่า ไส้อั่วไส้อั่วไส้อั่วหนังหมู ถ่าย
อ้าวจะเหมาอีกแล้ว
ไม่ไม่ถ่ายถ่ายไอ้ไอ้โปรโมทให้เขาหน่อยนึง สวนสุนันทาซุปเปอร์เอ
อ๋อ
เออายูมาร์เก็ตครับวันเอาวันพุธที่สิบ กันยายนนะครับนี่ครับน่ากินน่ากินครับ นี่ครับมีลูกค้าลูกค้าสั่งแล้วครับลูกค้าสั่งให้ผมใช่ไหมเนี่ย
สองไม้
<laughs> นี่ครับ เอ อา ยู Market ปลาดินทอด ซื้อข้าวร้านนี้นะครับไม่ต้องแกะก้างนะมีคนแกะให้แล้วครับ นี่ครับ เอ อา ยู Market ครับเริ่มแล้วเลยวันนี้วันที่สิบกันยายน เริ่มแล้วครับมามาบ้านใกล้เรือนเคียงครับนี่ครับของซื้อของขายเยอะเหมือนกัน ตั้งร้านยังไม่เสร็จก็มี <laughs> ขอสักสองกล่องนะครับเอาอันนี้แหละ เอามีเหลืองไอ้นี่แหละ แล้วก็อันนี้กล่องหนึ่งครับอย่างละกล่องครับ